วันนี้นะครับผมจะพามาดูขั้นตอนการทำเข็มเจาะขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ เมื่อเราระบุตำแหน่งของเข็มเจาะได้แล้วนะครับ เราก็จะนำ หัวสว่านในการเจาะนะครับ โดยติดมากับ รถแมคโครขนาดกลางนะครับ เจาะลงไปใต้ดิน ให้ได้ความลึกตามที่แบบกำหนดมานะครับ หลังจากที่เจาะลงไปใต้ดินแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการนำดินนะครับขึ้นมานะครับ โดยดินที่เจาะเนี่ย นำนำดินขึ้นมาเนี่ยจะผ่าน สว่านเหล็กนะคะสว่านเหล็กที่ติดมากับรถแมคโครดังที่เห็นนะครับ ก็จะเอาดินออกเมื่อเมื่อนำดินขึ้นมาแล้วก็จะเอาดินออกนะครับ ตามรูปที่ปรากฏนะครับ เมื่อเราเจาะได้ความลึกตามแบบระบุ เราก็จะนำเหล็กสำหรับทำเสาเข็มเจาะลงไปในหลุมนะครับ เมื่อเอาเหล็กลงไปในหลุมเสร็จปุ๊บ เราก็จะนำกลวยสำหรับลำเลียงคอนกรีตนะครับ ลงไปในหลุม หลังจากนั้นก็จะเทคอนกรีตผ่านกลวยนะครับ ผ่านกลวยเหล็กลงไปใน หลุมที่เราจะทำเสาเข็มเจาะนะครับ เมื่อเทคอนกรีตใกล้ได้ระดับแล้วเนี่ยเราก็จะยกกลวยเหล็กนี้ขึ้น เมื่อเอากลวยเหล็กนี้ขึ้นเสร็จ เราก็จะเทคอนกรีตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทอีกนิดเดียวไม่มากนะครับ เพราะมันใกล้ได้ระดับตามที่ต้องการแล้วนะครับ เมื่อกลวยขึ้นเสร็จเราก็จะเทคอนกรีตปิดจบในกระบวนการสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี